เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไม่ได้เปิดอะไรมานานนะครับ ก็อยากจะเปิดอยู่เหมือนกัน แต่ก็ ไม่มีอะไรที่น่าเปิดนะครับ แล้วก็เงิน รู้สึกว่าเงินล่อยหล่อไปเยอะเลยนะ แต่ก็ได้ โค้ชแพทย์มาแล้วนะครับ ทีแรกว่าจะทำคลิปล่าโค้ชแพทย์นะ แต่ว่าแบบ ไม่รู้ว่ามันจะได้เมื่อไหร่นะครับ เพราะว่า คือเปิดไปเยอะมากจนแบบ คิดว่าจะไม่ได้แล้วนะ พอเปิดมาครั้งสุดท้ายก็ได้มาพอดีนะครับ ทีแรกมันเปิดครั้งแรกเลยนะ ได้ตัวสมดุลมาไงครับ ก็ ไม่ชอบนะ ต้องเป็น รู้สึกความอึดจะดีกว่านะครับ ก็กว่าจะได้ก็หมดไปสัก 40-50M นะครับ แล้ว ก็ไม่ได้ทำมาให้ดู คิดว่าจะไม่ได้ด้วยครับทีแรก แล้วก็สุ่มค่าสถานะนะครับ ออปชั่น 2 ก็ได้ความอึดอีก ก็แบบ รู้สึกดีใจนะครับ ถ้าอัพเวลเยอะๆก็ ซุปเปอร์อึดเลยนะ โอเค เข้าเรื่องดีกว่า ก็ เมื่อสักครู่นะครับ ลองเปิด กุญแจทอง World Cup เล่นๆนะ แล้วแบบเปิดไป 10 อันนะครับ ได้ 10 ชื่อมา 1 ชิ้นเลยนะ แล้วก็เลือก 30 ชื่อมา 2 ชิ้นครับ ก็ ตกใจไม่น้อยนะครับ ก็เลย มาจัดกันสัก 30 ชิ้นนะ แล้วก็ยังเหลือ แคสไว้เติม VIP ด้วยนะครับ โอ้โห คำนวณไว้อย่างดีจริงๆนะครับ โอเค รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันสามารถออกได้หมดเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบ ออกยากออกเย็นกันนะครับ โอเคครับ รู้สึกจะได้ <laughs> แคปซูล EXP เยอะไปหน่อยนะ ก็ได้1,250,000มา2ชิ้นนะครับ เนี่ยได้ไป3ล้านนะ โอเค มาดูนะครับ อยู่ที่ตรงนี้แล้วล่ะครับ 200ชื่อครับ ตัวแรกครับ ไม่ตัวแรกดีกว่า รัวเลยแล้วกัน ลูกากูครับ มาคอสโลโคครับ อินเนสตา อิสโก ลิปเปรีตัวสุดท้าย ซอนนะครับ โอเค 8ล้านแล้วนะ 100ชื่อครับผม 100ชื่อนี่บุฟฟอนนะ ถึงนะ ไม่แน่ใจนะครับ ต่ำสุดเท่าไหร่ โอเค เปิดเลยแล้วกันนะครับ ตัวแรก KQ ครับ โอเคครับ ตัวที่2ครับ อาบาเมยังนะครับ เอาละครับ 30 ชื่อครับ 2 ใบ เมื่อกี้เพิ่งเปิดมานะครับ ต่ำสุด 800,000 นะครับ ก็คือเบนเซม่า นี่นะครับ 800,000 นะครับ ดูที่เราจะได้ต่ำสุดหรือเปล่า 2 ตัว ตัวแรกครับ มา อิบราฮิโมวิชนะครับ โอเค ตัวที่2 ขอเป็นโรนัลโดนะครับ ตัวที่2ครับ โอ้โห ฮาซานะ ยังไม่ได้โรนัลโดนะครับ โอ้โห 10 ชื่อครับ มา สุดท้ายละ 10 ชื่อ ไอ้ที่เปิดเล่นๆไป 10 กุญแจ 10 กล่องนะ เราได้ 10 ชื่อมาใบหนึ่ง ให้ทายผมได้อะไร ได้ต่ำสุดเลยครับ มาคอสโรโฮ ก็ ขนาด 10 ชื่อนะครับ 10 ชื่อมันควรจะได้ซัวเรสไปถึงป๊อกบาร์นะ มันควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ มาครับ เดี๋ยวจะโชว์แสงสีทองให้ดูนะครับ หลังจากอัพแพดแล้ว มาดูแสงสีทองนะครับ นับ 3 ครับ นับ 2 ครับ และ 1 ครับ แสงสีทอง โรดริเกสอีกแล้วนะครับ ตอนเปิดเล่นไป 30 ชื่อนี่ได้ ฮาเมสโรดริเกสนะครับ แสงสีทอง โอเค อยากได้โดมาตีบวก2นะครับ โอเค ดูแสงสีทองกันพอใจนะครับ ก็ ไปที่ทีมนะครับ ได้ อะไรไหม ตึ๊บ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  คือตีไปยังไงก็เจ๊งอยู่แล้วนะครับ เจ๊งกว่า การซื้อแพ็คเงินนะ แต่ก็ มันมีโอกาสได้100 ล้านสูงอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่มาก แต่ก็มีแบบ เยอะกว่าได้นักเตะ1ตัวบวก5นะครับ โอเค เราก็จะมาลากันด้วย ฮาเมส โรดริเกสนะครับ แห่ง เรอัลมาดริดนะครับ ตัวนี้ฮิตมากในการแข่งขันนะ ไม่รู้ว่ายังไงนะ ผมก็ใช้ไม่ค่อย จะเก่งเหมือนกันนะ แต่ว่าใน Manager นี่ตัวนี้นี่สุดยอดเลยนะครับ บอทนี่เล่นได้เจ๋งกว่าคนอีกนะ ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันเล่นแบบ เล่น LM อย่างเงี้ย ไม่ก็ CAM เนี่ยมันจะดีนะครับ ถ้าไปเล่นแบบ LW RW เนี่ยมัน รู้สึกว่ามันจะหมดไวครับ พลังมันก็จะหมด ความอึดรู้สึกจะ ก็ 80 ก็ถือว่าเยอะนะครับ แต่ว่าถ้ามันวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดเนี่ย มันไม่ไหวเอานะครับ โอเคก็เป็น เรียกได้ว่าเป็นปีกตัวหนึ่งที่ฮิตมากนะครับ สำหรับ player ด้วยกันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอลาไปด้วยฮาเมสโรดริเกสตัวนี้นะครับ ก็สำหรับครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็ ทีแรกตั้งเป้าไว้ว่าจะเป็น ยูโร 08 แล้วแหละ แต่ก็ ด้วย อยากได้ EP ด้วยแหละครับ เผื่อได้100 ล้านนะ ก็ ลงมาเปิด กุญแจทอง World Cup เล่นๆไปก่อนนะครับ โอเค ครั้งหน้าจะเป็นยูโร 08 แน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ